เก็บหลักฐานจ่อฟ้องระนาว อดีตเกิร์ลกรุ๊ปโพสต์เปิดตัวแฟนแต่โดนแฉแย่งคนอื่นมาล่าสุดจ่อฟ้อง เอ๊ะฟังเรื่องนี้แล้วมันคุ้นๆไหมเหมือนวงการบันเทิงไทย ตกเป็นประเด็นข่าวฉาวซะแล้วสำหรับมินอาอดีตสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปจากวง AOA หลังจากที่เธอโพสต์ภาพคู่สุดวาบวิวกับหนุ่มหล่อรายหนึ่งในอินสตาแกรมจนมีชาวเน็ตเข้ามาถามว่าผู้ชายคนนี้คือแฟนของเธอหรือซึ่งมินอาก็ตอบแบบตรงๆว่าใช่ค่ะอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากนั้นก็งานเข้าทันทีเมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้โพสต์แฉในเว็บบอร์ดชื่อดังของเกาหลีนะครับโดยระบุว่ามินอาเนี่ยแย่งแฟนของเพื่อนเธอมาโดยชาวเน็ตรายนี้กล่าวว่าเพื่อนของเธอและแฟนหนุ่มเนี่ยเพิ่งฉลองครบรอบนะครับ 1,000 วันที่เพิ่งคบกันไปหยกๆนะแต่หลังจากนั้นนะครับเพื่อนของเธอก็ติดต่อฝ่ายชายไม่ได้เลยกระทั่งเขาไปปรากฏอยู่ในภาพคู่ของมินอาก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนเธอเนี่ยซึ่งเรียนอยู่ที่ต่างประเทศนะครับเพิ่งกลับมาใช้ชีวิตที่ประเทศเกาหลีกับแฟนหนุ่มของเธอก่อนหน้าที่มินอาเนี่ยจะโพสต์ภาพคู่กับหนุ่มคนนี้เพียงไม่กี่วันเท่านั้นและหลังจากนั้นนะครับข่าวก็กลายเป็นประเด็นร้อนแรงนะครับมินอาก็ได้ออกมาชี้แจงโดยระบุว่าเธอไม่รู้หรอกนะบุคคลที่มาโพสต์ว่าเป็นแฟนเก่าของแฟนหนุ่มเนี่ยจริงหรือเปล่าแต่เธอตัดสินใจจะออกมาโพสต์กับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะไม่อยากถูกวิพากษ์วิจารณ์และไม่อยากให้แฟนหนุ่มเนี่ยที่ไม่ใช่คนดังเนี่ยเกิดอันตรายหรือเสียหายนะครับโดยมินอานะครับยอมรับว่าตอนนั้นเนี่ยเธอรู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้วแต่ดูเหมือนว่าเขากำลังมีปัญหาทะเลาะกันอยู่กับแฟนเก่าและความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะครับเธอจึงเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาและความกังวลว่า จนรู้ว่ามีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันไม่สามารถเข้ากันได้นะจึงเริ่มเรียนรู้กันว่าเธอจึงบอกว่าถ้าจะคบกันต้องไปเลิกกับแฟนเขาก็เลิกเรียบร้อยแล้วก่อนตัดสินใจมาคบกับเธอจากนั้นนะครับเขาก็ยืนยันว่าเขาได้จัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก่อนจะเริ่มคบกันนะครับเธอก็ไม่รู้หรอกนะว่ารายละเอียดของทั้งสองคนเนี่ยไปคุยอะไรกันมาบ้างนะครับแต่เธอเนี่ยเชื่อใจแฟนของเธอนั่นเองนะครับทั้งนี้นะครับหลังจากที่มินอาเนี่ยออกมาโพสต์ปฏิเสธนะครับปรากฏว่าก็มีชาวเน็ตอีกรายนะมาโพสต์อินสตาแกรมยืนยันอีกเสียงว่าแฟนของมินอาเนี่ยนอกใจคนรักของเขาเนี่ยมาคบกับดาราสาวจริงๆตนเองเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับแฟนเก่าของผู้ชายคนนี้เธอเองก็เคยเจอเขามาหลายครั้งแต่อยู่ๆในวันหนึ่งนะผู้ชายก็บอกกับเพื่อนเธอว่าจะไปค้างคืนที่อื่นแล้วจู่ๆมินอาก็มาโพสต์ภาพคู่กับเขาเพียงไม่กี่วันหลังจากนั้นนะครับก่อนหน้าที่มินอาจะโพสต์รูปนั้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงผู้ชายนะครับยังมีการถ่ายภาพกับเพื่อนของเธอในอินสตาแกรมอยู่เลยจึงเป็นไปไม่ได้ที่ทั้งคู่จะเลิกกันแล้วต่อมานะครับมีรายงานว่าทางด้านแฟนหนุ่มของมินอาเนี่ยได้เปลี่ยนชื่อในอินสตาแกรมและตั้งเป็น private แล้วในช่วงค่ำของวันเดียวกันที่มินอาโพสต์ภาพคู่ออกไปนะครับ ข่าวคืบหน้าล่าสุดนะครับมินอาได้ตอบโต้อีกฝ่ายนะและชาวเน็ตโดยระบุว่าได้รวบรวมข้อมูล account ต่างๆนะที่คอมเมนต์ด่าทอแบบเสียหายหรือว่าหยาบคายนะจนลามไปถึงครอบครัวนะครับและแฟนหนุ่มของเธอด้วยจึงได้ปรึกษาทางต้นสังกัดนะครับให้ดำเนินคดีทางกฎหมายให้ถึงที่สุดนะครับเอ๊ะฟังเรื่องนี้แล้วมันคุ้นๆไหมเหมือนวงการบันเทิงไทยที่เป็นข่าวล่าสุดกับไฮโซดังกับดาราสาวนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง